สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลาหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็เตรียมจดเอานะครับจดเอาทุกตัวนะครับเพื่อไปเทียบดูนะเทียบดูกับสำนักอื่นก็ได้อ่าประมาณนี้อืมแต่อย่าให้เกินห้าสำนักนะเอาแค่สำนักเดียวสองสำนักก็พอแล้วชนกันตรงกันเลขไหนก็เอาเลขนั้นไปนะครับประมาณนี้นะถ้าไม่ชนเลยก็ เอาของเขาก็แล้วกัน <laughs> เพราะของอาจารย์ vip ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับอืม แม่นอยู่เข้าทุกวันเข้าทุกวันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เด้งด้วยนะ ในปกติอ่ะเมื่อวานนี้เด้งด้วยนะ ให้ เจ็ดแปดเก้ามาสามเจ็ดกับเก้าแปดอ่ะมาเลยเด้งเลยเมื่อวานนี้ฮานอยปกตินะก็แสดงความยินดีกับท่าน ผู้โชคดีด้วยใครที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆกันไปนะครับอ่ะวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันเลยนะครับ สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยปกตินะครับสอง สาม สี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะครับให้ตัวเดิมหรือเปล่า เมื่อวานนี้ให้เจ็ดแปดเก้าอ๋อเจ็ดแปดเก้าวันนี้ให้สองสามสี่นะครับไม่ตรงกันนะอ่า อ่าคู่เจาะคราวนี้สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับอ่ามาดูใกล้ๆหน่อยสิ สองกับสามนะครับอืม เน้นที่สามนะ ถ้าสามมาน่าจะเป็น สามแปดสามเก้าสามศูนย์นะสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะเด่นนะครับ ถ้าสี่มาก็สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับถ้าสี่มานะ ถ้าสี่มาก็สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับใครไม่มั่นใจก็รูดเลยรูดสามนะครับรูดสามกับรูดสองนะครับประมาณนี้นะครับอ่า ครับฮานอยปกติครับออกทุกวันทุกวันหกโมงเย็นนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอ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 บพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับเป็นหลักนะครับ รวยแล้วก็อย่าลืมอาจารย์ด้วย อ๋อมาแล้วครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ